เด็กชายตัวเล็กๆทำงานแบกปูนอยู่ในไซต์ก่อสร้าง ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใคร จนกระทั่งวันหนึ่ง เศรษฐีใหญ่เดินผ่านและเผชิญหน้ากับความจริงที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เด็กคนนั้นไม่ใช่แค่คนงานธรรมดา แต่คือเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของเขาเอง ลูกชายที่เขาเคยทอดทิ้งไปอย่างเลือดเย็น และเขาจะกล้ารับผิดชอบต่ออดีตของตัวเองหรือไม่ ความสัมพันธ์ที่ขาดหายจะสมานได้ไหม และบทสรุปของครอบครัวนี้จะเป็นอย่างไร ห้ามกดข้ามเพราะตอนจบอาจทำให้คุณน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เสียงค้อนกระแทกเหล็กดังเป็นจังหวะ กลิ่นฝุ่นปูนลอยคลุ้งทั่วอากาศ แดดบ่ายจัดแผดเผาแผ่นหลังของแรงงานทุกคน รวมถึงเด็กชายร่างผอมในเสื้อยืดสีซีดตัวเก่า เหงื่อของเขาไหลซึมทั่วหน้าผาก มือเล็กๆแบกถังปูนหนักเกินตัว ทุกก้าวที่เขาเดินสะเทือนลงไปถึงหัวใจของคนที่เฝ้ามอง ชายวัยกลางคนในชุดสูทสีครีมยืนอยู่ริมไซต์งาน เขาชื่อวินัย เศรษฐีนักลงทุนผู้เฉยชาต่อทุกสิ่ง วันนี้เขามาตรวจงานโดยไม่บอกล่วงหน้า สายตาของเขาจับจ้องไปยังเด็กคนนั้นโดยไม่รู้ตัว อะไรบางอย่างในดวงตาของเด็กคนนั้นสะกิดหัวใจเขา ใบหน้าเล็กๆนั้นคุ้นเคยอย่างประหลาด เหมือนกับเงาของใครบางคนที่เขาเคยรู้จัก เด็กชายลื่นล้ม ถังปูนกระแทกพื้นดังสนั่น น้ำปูนกระเด็นเปื้อนรองเท้าหนังราคาแพงของวินัย ทุกคนรอบข้างนิ่งเงียบเหมือนเวลาหยุดเดิน เด็กชายเงยหน้าขึ้นอย่างตื่นกลัว แววตานั้นใสซื่อและปนเศร้า เขาเอ่ยเสียงเบา ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ วินัยไม่ได้ตอบ เขาเพียงจ้องหน้าของเด็กชาย หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นโดยไม่เข้าใจเหตุผล ภาพในอดีตแวบเข้ามาอย่างฉับพลัน หญิงสาวในชุดเดรสขาวร้องไห้ ฉันท้อง เขาจำได้ เขาคือคนที่เดินหนีจากประโยคนั้น เพราะกลัว เพราะเห็นแก่ตัว เพราะไม่พร้อมจะเป็นพ่อ ภาพตัดกลับมา เด็กชายยังคงยืนอยู่ตรงหน้าเขา ปากแห้ง เท้าเปล่า ตัวสั่นเล็กน้อย เขามองเด็กคนนั้นอีกครั้ง จ้องลึกลงไปในแววตา และนั่นเอง เขารู้ทันที เลือดในอกของเขาเย็นเฉียบ มือที่เคยมั่นคงเริ่มสั่น เขาแทบทรุดลงกับพื้น ความจริงเหมือนมีดที่กรีดใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า เด็กชายตรงหน้านี้ ไม่ใช่แค่แรงงานเด็กธรรมดา เขาคือลูกแท้ๆของเขาเอง ลูกที่เขาทอดทิ้งไปเมื่อ10 ปีก่อน เสียงเครื่องเจาะกระแทกพื้นดังขึ้นอีกครั้ง แต่สำหรับวินัย ทุกเสียงภายนอกเงียบลงหมด เหลือเพียงเสียงเต้นของหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถาม เขาจะทำอย่างไรต่อจากนี้ เขาสมควรได้รับการให้อภัยหรือไม่ และ เด็กชายคนนั้น จะยอมรับเขากลับมาในชีวิตหรือเปล่าสายลมพัดผ่านเบา หาหะ ใบฝุ่นจากกองทรายลอยคลุ้งไปทั่ว วินัยยืนเงียบอยู่กลางแดดจ้า แต่ความรู้สึกในอกกลับมืดทึบ หนักอึ้ง เสียงลูกน้องเรียกชื่อเขาเบา หาหะ ท่านครับเราควรไปดูโซนด้านหลังต่อไหมครับ เขาไม่ตอบ สายตายังจับจ้องเด็กชายที่กำลังก้มหน้าเก็บเศษปูนที่หก ช้าระมัดระวัง ราวกับกลัวจะทำผิดอีกครั้ง หัวใจเขาร้อนรุ่ม เหมือนโดนไฟเผา ทุกวินาทีที่มองเด็กคนนี้ เหมือนโดนคำว่าพ่อที่ล้มเหลวตอกย้ำอยู่ในหัว เขาหันไปสั่งลูกน้องทันที ไปสืบข้อมูลเด็กคนนั้นมาให้ฉันให้เร็วที่สุด ในคืนนั้น เขานอนไม่หลับ นั่งอยู่ในห้องทำงานเงียบ หาหะ จ้องดูภาพเก่าๆที่เก็บไว้นานในลิ้นชักลึกสุด ภาพถ่ายหญิงสาวรอยยิ้มอ่อนโยนในสวนดอกไม้ เธอชื่อนวล ผู้หญิงเพียงคนเดียวที่เคยทำให้เขาอยากเปลี่ยนตัวเอง แต่เขากลับเลือกเดินหนีจากเธอ และจากลูกในท้องคนนั้น2 วันต่อมา ลูกน้องของเขานำแฟ้มข้อมูลมาให้ ข้อมูลทุกอย่างถูกเปิดเผย ชื่อเด็กคนนั้นคือณัฐพล อายุ10 ขวบ อาศัยอยู่กับยายที่ป่วยหนักในบ้านไม้ผุพังท้ายซอย ไม่มีพ่อไม่มีแม่ และแม่ของเขา เสียชีวิตเมื่อ2 ปีก่อนด้วยโรคหัวใจ ภาพถ่ายในใบมรณบัตร คือชื่อของนวล คือผู้หญิงคนเดียวที่เขาเคยรัก คือผู้หญิงที่เขาเคยทิ้ง เขาหยุดอ่านต่อไม่ได้ มือสั่น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ชายผู้ที่เคยแข็งกร้าวกับทุกคน กลับนั่งนิ่งราวกับวิญญาณหลุดจากร่าง เขาอยากย้อนเวลากลับไป อยากพูดแค่คำเดียว ขอโทษ แต่เวลานั้นมันไม่เคยให้โอกาสใครง่าย หาหะ ตอนนี้ มีเพียงสิ่งเดียวที่เขาทำได้ คือเดินเข้าไปหาลูกชายที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีพ่อ สายตาเขากลับมาแน่วแน่อีกครั้ง เขาตัดสินใจ พรุ่งนี้ เขาจะกลับไปที่ไซต์งานอีกครั้ง และครั้งนี้ ไม่ใช่ในฐานะเศรษฐี แต่ในฐานะพ่อคนหนึ่ง แสงแดดยามเช้าสาดผ่านม่านเมฆบาง หาหะ อากาศยังเย็นเฉียบจากฝนเมื่อคืน เสียงเหล็กกระแทกเหล็กดังขึ้นอีกครั้ง ที่ไซต์ก่อสร้าง เด็กชายณัฐพลมาถึงตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เขายังคงทำหน้าที่ของตนเงียบ หาหะ แบกถังปูนเดินขึ้นบันไดไม้เก่า หลีกทางให้คนงานที่โตกว่า ไม่มีใครสนใจว่าเขาเหนื่อยแค่ไหน ไม่มีใครถามว่าเขาหิวหรือเปล่า แต่วันนี้มีสายตาคู่หนึ่ง เฝ้ามองเขาอยู่จากมุมไกล วินัยยืนอยู่ข้างรถ ชุดสูทถอดออก เหลือเพียงเสื้อเชิ้ตสีขาวพับแขน เขาไม่ได้มาในฐานะเจ้านาย เขาแค่อยากเป็นพ่อ ทุกย่างก้าวที่เดินเข้าไปหาเด็กชาย หัวใจของเขาเต้นแรง เหมือนเดินเข้าไปหาอดีตที่เจ็บที่สุดในชีวิต ณัฐพลยังไม่เห็นเขา เด็กชายกำลังก้มหน้าล้างปูนที่ติดมือ นิ้วมือบางๆมีรอยพองแตกเป็นแผล เขาควรจะได้เรียนหนังสือ ควรได้นั่งใต้พัดลมในห้องเรียน ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ วินัยหยุดอยู่ห่างจากเขาเพียงไม่กี่ก้าว เขาเอ่ยชื่อ ณัฐพล เด็กชายหันกลับมาทันที ดวงตาสั่นไหวเล็กน้อย เขาจำเสียงนี้ได้ เสียงที่ดังในวันนั้นวันที่เขาทำปูนหก ครับ วินัยเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะก้มตัวลง ยื่นถุงข้าวกล่องร้อนๆไปให้ กินก่อนสิวันนี้แดดแรง ณัฐพลมองเขาอย่างไม่ไว้ใจ มือเล็กๆรับกล่องข้าวมาเงียบ หาหะ แต่ยังไม่พูดอะไร วินัยนั่งลงข้าง หาหะ ทั้งสองคนเงียบ มีเพียงเสียงเครื่องเจาะพื้นและลมที่พัดผ่าน วินัยตัดสินใจพูด เสียงของเขาเบาแต่จริงใจ พ่อของเธอเคยเป็นคนแย่มาก เขาทิ้งแม่เธอไปโดยไม่รู้เลยว่าในท้องนั้นมีลูกของเขา ณัฐพลนิ่งงัน มือที่ถือช้อนเริ่มสั่น คำพูดนั้นแทงเข้าไปกลางใจ และวันนี้ วินัยหายใจลึก เขากลับมาแล้ว เด็กชายเงยหน้าขึ้น มองชายตรงหน้าด้วยดวงตาสั่นไหว ริมฝีปากขยับ แต่ไม่มีเสียงใดเปล่งออกมา ภาพตรงหน้า คือพ่อแท้ๆที่เขาไม่เคยรู้จัก คนที่ทำให้แม่ของเขาต้องเสียน้ำตา คนที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้พบ ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง ระหว่างพ่อและลูก ไม่มีคำอธิบายใดเพียงพอ ไม่มีคำขอโทษใดทดแทน แต่แววตาของชายตรงหน้านั้น มันจริง มันสั่นไหว และมันขอเพียงโอกาสเล็ก หาหะ ให้เริ่มต้นใหม่ ณัฐพลหลับตาแน่น หยาดน้ำตาเม็ดแรกไหลลงจากข้างแก้ม เขาไม่พูดอะไร เพียงแค่ วางช้อนลง และค่อยๆโน้มตัว เอนหัวลงบนไหล่ของวินัย วินาทีนั้น ไม่มีใครพูด ไม่มีคำใดจำเป็น นอกจากเสียงหัวใจสองดวง ที่กลับมาเต้นเป็นจังหวะเดียวกันอีกครั้ง แสงแดดเช้านั้นดูอ่อนลงอย่างประหลาด เหมือนโลกทั้งใบรับรู้ถึงช่วงเวลาแห่งการเยียวยา วินัยนั่งนิ่ง รับรู้ถึงศีรษะเล็กๆที่พิงลงบนบ่าของเขา น้ำหนักเบานั้น หนักแน่นยิ่งกว่าทุกความสำเร็จในชีวิตที่เขาเคยมี กลิ่นเหงื่อกลิ่นฝุ่นและกลิ่นข้าวกล่องที่ยังร้อน หลอมรวมเป็นกลิ่นของความจริง กลิ่นของคำว่าครอบครัวที่เขาเคยปฏิเสธมานานนัก มือของเขาค่อยๆวางลงบนหลังของลูกชาย เบาอ่อนโยนสั่นเล็กน้อย เหมือนมือของพ่อคนหนึ่งที่เพิ่งได้สัมผัสลูกเป็นครั้งแรก ไม่มีใครในไซต์งานพูดอะไร แม้แต่หัวหน้าคนงานที่ยืนมองอยู่ไกล หาหะ ยังรู้ว่านี่ไม่ใช่เวลาสำหรับคำถาม ณัฐพลเงยหน้าขึ้น ดวงตายังคงมีน้ำตาค้างอยู่ในขอบตา เขาเอ่ยคำที่วินัยไม่คิดว่าจะได้ยินในชีวิตนี้ พ่อครับแม่อยู่บนฟ้าใช่ไหมครับ วินัยขบกรามแน่น เขาพยักหน้า ตอบเพียงเบา หาหะ แม่คงเฝ้ามองเราจากที่สูง และแม่คงดีใจมาก เด็กชายยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะพูดช้า หาหะ แม่เคยเล่าให้ฟังพ่อเป็นคนเก่งแต่แม่ก็เศร้าเสมอเวลาพูดถึงพ่อ วินัยกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก คำพูดของเด็กชาย เหมือนตอกย้ำความผิดที่ฝังลึก พ่อผิดเองที่ไม่อยู่ตรงนั้น พ่อไม่กล้ากลับมาจนวันนี้ ณัฐพลเงียบ ก่อนจะเอ่ยอีกคำที่อ่อนโยนจนหัวใจวินัยสั่นไหว ผมไม่รู้ว่าควรให้อภัยไหม แต่ผมอยากมีพ่อครับ คำพูดนั้น ไม่ได้เพียงเปลี่ยนวันธรรมดา แต่มันเปลี่ยนทั้งชีวิตของชายคนหนึ่ง เสียงไซเรนรถส่งของดังผ่านหน้าไซต์ คนงานเริ่มขยับตัวกลับไปทำงาน โลกภายนอกเดินหน้าต่อ แต่โลกของวินัยและลูกชายเพิ่งเริ่มต้น เขาลุกขึ้น จับมือเล็กๆของณัฐพลไว้แน่น ดวงตาแดงก่ำแต่มั่นคง ตั้งแต่วันนี้พ่อจะไม่ปล่อยมือนี้ไปอีก 1ณัฐพลพยักหน้า มือที่เคยแบกปูนหนัก ตอนนี้ได้ถูกกุมด้วยมือของพ่อที่เคยหายไปจากชีวิต สองเงาเล็กและใหญ่ เดินเคียงกันท่ามกลางแสงแดดที่เริ่มอ่อนลง ไม่ใช่แค่พ่อกับลูก แต่คือโอกาสครั้งใหม่ของชีวิตที่เคยแตกสลาย และในความเงียบของไซต์ก่อสร้าง บางสิ่งที่สำคัญกว่าการสร้างตึกระฟ้า ได้เริ่มต้นก่อตัวขึ้นแล้ว คือความสัมพันธ์ที่ชื่อว่า สายใยของหัวใจ วันถัดมา แสงแดดยามเช้าทอดตัวผ่านผ้าใบเก่าที่คลุมไซต์ก่อสร้าง เสียงเลื่อยเสียงค้อน ยังดังเหมือนทุกวัน แต่สำหรับณัฐพล ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกลิ่นข้าวต้มร้อน หาหะ ในบ้านไม้เก่าที่ไม่เคยมีอาหารหอมขนาดนี้มาก่อน วินัยตื่นเช้ากว่าเขา ต้มข้าวเองล้างถ้วยเอง สิ่งที่ไม่เคยทำแม้แต่ตอนมีคนใช้ล้อมรอบ เด็กชายเดินออกมาจากห้อง พบพ่อของเขากำลังยืนก้มหน้า ถือถ้วยข้าวในมือแบบไม่ถนัดนัก บนใบหน้ามีรอยเปื้อนของเศษข้าว แต่ในดวงตาเต็มไปด้วยความตั้งใจ พ่อทำเองเหรอครับ อร่อยไม่เท่าแม่แน่ๆแต่พ่อพยายามแล้วนะ ณัฐพลหัวเราะเบา หาหะ เสียงหัวเราะที่ห่างหายไปจากบ้านหลังนี้นานนับปี วินัยนั่งลง มองลูกชายกินข้าวต้มช้า หาหะ ในหัวเขากลับวุ่นวาย เพราะสิ่งที่เขาตัดสินใจไว้ไม่ใช่แค่การเป็นพ่อ แต่คือการเปลี่ยนชีวิตของณัฐพลทั้งหมด เขาเอ่ยช้า หาหะ พ่ออยากให้ลูกหยุดทำงานในไซต์ก่อสร้าง ช้อนในมือเด็กชายชะงัก เงยหน้าขึ้นทันที และพวกเราจะเอาอะไรกินครับยายยังต้องกินยาอีกเยอะเลยนะครับ ลูกไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นอีกแล้ว ยายพ่อจะพาไปรักษาที่โรงพยาบาลดีๆ และลูกจะได้กลับไปเรียนหนังสือ ณัฐพลนั่งนิ่ง คำว่ากลับไปเรียน ฟังดูห่างไกลเกินกว่าจะเชื่อได้ แต่เขาก็เห็นจากดวงตาของวินัย ว่าครั้งนี้มันไม่ใช่แค่คำพูด พ่อแน่ใจเหรอครับว่าผมควรได้โอกาสแบบนี้ พ่อแน่ใจเพราะลูกคือสิ่งเดียวในชีวิตที่พ่ออยากเริ่มต้นใหม่ด้วยจริงๆสายตาของณัฐพลเปลี่ยนไป จากความไม่ไว้ใจกลายเป็นความหวัง จากความกลัวกลายเป็นความเชื่อ ในช่วงบ่ายของวันนั้น วินัยพาณัฐพลไปเยี่ยมยายที่นอนอยู่ในห้องแคบ หาหะ หญิงชราหันมามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยอดีต และคำถามในใจนับพันข้อที่ไม่มีใครกล้าถาม วินัยคุกเข่าลง ประสานมือไหว้อย่างชัดเจน แม่ครับผมขอโอกาสดูแลเขา ชดใช้ในสิ่งที่ผมควรทำตั้งแต่เมื่อ10 ปีก่อน อย่าเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าเบา หาหะ ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำใส หาหะ ณัฐพลมองภาพตรงหน้า หัวใจของเขาเริ่มอบอุ่น ไม่ใช่เพราะเงินทอง แต่เพราะความรักที่เขาเคยเฝ้าฝันถึงเสมอ เขาไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไร แต่วันนี้ เขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เย็นวันนั้น แสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ทาบทอลงบนบ้านไม้หลังเก่า กลิ่นลมเย็นโชยพัดผ่านผ้าม่านสีซีด เสียงแมลงร้องจากต้นไม้ข้างบ้าน ทุกอย่างดูนิ่งสงบ แต่ภายในหัวใจของทั้งสามคน กลับเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนจากอดีตและอนาคตที่กำลังเปลี่ยนไป ณัฐพลนั่งเงียบอยู่ข้างเตียงยาย มือเล็กๆจับมือเหี่ยวย่นของหญิงชราเอาไว้แน่น ขณะที่วินัยกำลังจัดยาวางผ้าห่ม ทำในสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้ ไม่ใช่เพราะจำเป็น แต่เพราะอยากทำด้วยหัวใจ ยายครับ เด็กชายเอ่ยเสียงเบา ถ้าผมไปเรียนหนังสือแล้วไม่ได้อยู่ที่นี่กับยายทุกวัน ยายจะเหงาไหมครับ หญิงชราลืมตาช้า หาหะ ยิ้มอ่อนโยน ดวงตานั้นแฝงด้วยความภูมิใจ ยายรอมาทั้งชีวิตเพื่อจะได้เห็นหลานเรียนหนังสือ ถึงจะเหงาแต่หัวใจยายก็จะมีความสุขทุกวัน ณัฐพลพยักหน้าเบา หาหะ เขาไม่พูดอะไรอีก เพียงแต่น้ำตาเม็ดใสๆเริ่มคลออยู่ตรงขอบตา วินัยมองภาพนั้น หัวใจเขาอ่อนยวบ คำพูดง่ายๆของหญิงชราทำให้เขายิ่งแน่ใจว่า เขาจะไม่ถอยหลังอีกต่อไป คืนนั้น พ่อลูกและยาย ได้นั่งกินข้าวพร้อมกันเป็นครั้งแรก ข้าวต้มหม้อเล็ก หาหะ มีแค่ขิงหมูสับและต้นหอม แต่มันอร่อยที่สุดในชีวิตของพวกเขา เพราะทุกคำที่กินไป คือความรัก คือการเริ่มต้นใหม่ คือการให้อภัยที่ไม่มีคำว่าช้าเกินไป หลังจากเก็บล้างเสร็จ วินัยเดินออกไปยืนที่ระเบียง มองดูท้องฟ้ายามค่ำคืน มีดาวเพียงไม่กี่ดวง แต่ทุกดวงดูชัดเจนกว่าที่เคยเห็น เขายืนเงียบอยู่นาน ก่อนจะหยิบมือถือขึ้นมา หน้าจอขึ้นรูปหญิงสาวในชุดเดรสขาวยิ้มอ่อนโยน ภาพถ่ายที่เขาเก็บไว้มาตลอด แม้จะไม่เคยกล้าหยิบขึ้นมาดูนานนับปี เขาพูดกับภาพนั้นเบา หาหะ นวลผมพาลูกกลับมาแล้วนะ ผมอาจยังไม่ใช่พ่อที่ดีแต่ผมจะไม่หนีอีกแล้ว เสียงฝีเท้าเบาๆเดินเข้ามาใกล้ ณัฐพลยืนอยู่ข้างหลังเขา เด็กชายยื่นผ้าห่มผืนเล็กให้ พ่อครับข้างนอกมันเย็นนะ วินัยหันไป ยิ้มให้ลูกชาย มือเขารับผ้าห่มไว้ แต่ความอบอุ่นอยู่ในหัวใจมากกว่า ในค่ำคืนที่เงียบสงบ มีบางสิ่งเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง พ่อผู้เคยทอดทิ้ง ลูกผู้เคยถูกลืม และยายผู้รอคอยมาทั้งชีวิต ต่างก้าวเข้าสู่วันใหม่ ด้วยหัวใจที่ไม่เหลือช่องว่างอีกต่อไป เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมเสียงนกที่เกาะอยู่บนสายไฟหน้าบ้าน ลมเย็นพัดผ่านใบไม้แห้งที่หล่นลงข้างทาง บ้านไม้เก่าหลังเดิม แต่วันนี้อากาศภายในบ้านอบอุ่นเกินกว่าจะอธิบายเป็นคำพูด ณัฐพลรีบตื่นแต่เช้า เสื้อผ้าที่พับไว้ปลายเตียงคือชุดนักเรียนตัวใหม่ สีขาวสะอาด ป้ายชื่อที่เพิ่งสั่งปักยังหอมกลิ่นผ้าใหม่ เขาเอามือแตะเบา หาหะ หัวใจเต้นแรง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะตื่นเต้นกับการเริ่มต้นครั้งแรกในชีวิต วินัยยืนรออยู่หน้าบ้าน เสื้อเชิ้ตแขนยาวพับแขน พร้อมกระเป๋านักเรียนใบใหม่ที่เขาเลือกซื้อเอง มือของเขาไม่เคยชินกับการผูกเชือกรองเท้าให้ใคร แต่วันนี้เขาทำอย่างตั้งใจ ทุกเงื่อนแน่นด้วยความรัก พร้อมหรือยังลูก ณัฐพลพยักหน้า ยิ้มกว้างจนเห็นฟันน้ำนมที่ยังไม่ครบ เขาเดินออกมา หยุดยืนข้างพ่อ ทั้งสองคนหันกลับไปมองยายที่ยืนอยู่ริมประตู หญิงชราโบกมือช้า หาหะ น้ำตาไหลแต่รอยยิ้มชัดเจน รถยนต์คันเล็กเคลื่อนตัวช้าๆออกจากซอย ผ่านบ้านไม้ผ่านร้านขายของชำ ผ่านเส้นทางที่ณัฐพลเคยเดินลุยฝุ่น แบกปูน ท่ามกลางความร้อนและความเหนื่อย วันนี้เขานั่งเบาะหลัง ในชุดนักเรียน และมีพ่ออยู่ข้าง หาหะ ระหว่างทาง วินัยหันไปมองลูกเป็นระยะ เขาอยากพูดหลายอย่าง แต่ทุกคำกลับติดอยู่ในลำคอ ณัฐพลเป็นฝ่ายเอ่ยก่อน พ่อครับผมจะตั้งใจเรียนนะ แม่เคยบอกว่าคนเก่งไม่ใช่คนที่มีทุกอย่างแต่คือคนที่ไม่ยอมแพ้ วินัยหลับตาแน่น คำพูดของเด็กชายทำให้เขานึกถึงนวลอย่างจับใจ คำพูดของเธอที่เขาเคยละเลย วันนี้ ได้กลับมาในเสียงของลูกชาย พ่อเชื่อว่าลูกจะทำได้ดี และไม่ว่าลูกจะเจออะไรพ่อจะอยู่ตรงนี้เสมอ เมื่อถึงโรงเรียน ณัฐพลเดินลงจากรถ เด็กคนอื่นๆมองเขาเล็กน้อย ไม่มีใครรู้ว่าเด็กคนนี้เคยทำงานในไซต์ก่อสร้าง ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือผลลัพธ์ของการให้อภัยและความรักที่เกือบสูญหายไปก่อนเขาจะเดินเข้าประตูโรงเรียน เขาหันกลับมา ยิ้มให้พ่ออีกครั้ง ยิ้มที่ทำให้วินัยรู้ว่า เขากำลังได้เริ่มชีวิตใหม่ที่เคยพลาดไปแล้วจริง หาหะ วินัยยืนมองลูกชายจนลับตา ในหัวใจของเขา ไม่มีเสียงตำหนิตัวเองอีกต่อไป มีเพียงคำเดียวที่ดังก้อง ขอบคุณ ขอบคุณโชคชะตา ขอบคุณโอกาส ขอบคุณวันที่ยังไม่สายเกินไปสำหรับการกลับใจ 2และขอบคุณ เด็กชายในไซต์ก่อสร้าง ที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของพ่อคนหนึ่ง ด้วยเพียงคำว่า ลูกหลังจากที่ณัฐพลก้าวผ่านประตูโรงเรียนไป โลกของวินัยก็เหมือนเงียบลงอีกครั้ง เขายืนอยู่ตรงนั้น ลมหายใจช้าและหนัก ดวงตายังไม่ละจากทางเดินที่ลูกเพิ่งผ่านไป ความคิดมากมายแล่นผ่านในหัว ทั้งอดีตที่เขาเคยทำพัง และอนาคตที่เขายังไม่รู้ว่าจะสร้างขึ้นใหม่อย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนในใจเขา คือเขาจะไม่ยอมทำพลาดซ้ำสอง รถคันเล็กเคลื่อนตัวกลับเข้าสู่เมือง ผ่านถนนสายเดิม แต่ความรู้สึกในใจของชายผู้เคยเย็นชาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาไม่ได้มองเพียงตึกสูงที่เคยภาคภูมิ หรือยอดกำไรในสมุดบัญชี แต่เขากลับมองเห็น ชีวิต และคุณค่าของคำว่า ครอบครัว ในช่วงบ่ายของวันนั้น วินัยเข้าไปที่ไซต์ก่อสร้างอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เพื่อดูดา ไม่ใช่เพื่อตรวจงาน และไม่ใช่ในฐานะเจ้าของ เขาเดินเข้าไปหาหัวหน้าคนงาน ขอรายชื่อเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปีทั้งหมด คำสั่งถัดไปของเขาทำให้คนทั้งไซต์นิ่งไปชั่วขณะ หยุดให้เด็กทำงาน ใครที่เรียนไม่ได้เพราะไม่มีเงินผมจะจ่ายทุนให้ ไม่ใช่แค่เพื่อลูกผมแต่เพื่อเด็กคนอื่นที่อาจไม่มีใครได้เจอพ่อ หัวหน้าคนงานพยักหน้า แววตาเขาเต็มไปด้วยความแปลกใจ ไม่มีใครเคยเห็นวินัยพูดแบบนี้มาก่อน ข่าวการเปลี่ยนแปลงกระจายไปในไซต์อย่างรวดเร็ว เด็กชายที่เคยแบกถังปูนกลายเป็นแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจที่เปลี่ยนทั้งทัศนคติของผู้บริหาร และอนาคตของเด็กอีกหลายคน ในตอนเย็นณัฐพลกลับมาถึงบ้าน เขาวิ่งเข้ามาพร้อมกระดาษแผ่นหนึ่งในมือ พ่อครับ ผมได้เขียนเรียงความเรื่องครอบครัว คุณครูบอกว่าเขียนจากความจริงในใจ วินัยรับกระดาษนั้นมา มือเขาสั่นเล็กน้อย แต่ยังมั่นคงพอจะเปิดมันออกอ่าน ในนั้น มีประโยคที่ทำให้เขาหยุดหายใจชั่วครู่ ครอบครัวของผมไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ผมโชคดีที่มีพ่อที่กล้ากลับมา และผมจะทำให้ครอบครัวเราแข็งแรงด้วยหัวใจของผมเอง น้ำตาไหลเงียบๆบนใบหน้าของชายผู้เคยไม่เชื่อในคำว่าความรัก แต่วันนี้ เขารู้แล้วว่าคำคำนี้เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง หาหะ เขากอดลูกชายแน่น เหมือนจะชดเชยเวลาที่หายไปทั้งชีวิต ไม่ใช่เศรษฐี ไม่ใช่เจ้าของโครงการใหญ่ แต่คือ พ่อ ที่วันนี้ ได้กลับมาเป็นพ่อของลูกอย่างแท้จริง และสำหรับณัฐพล เขาไม่ใช่แค่เด็กในไซต์ก่อสร้างอีกต่อไป แต่คือเด็กที่มีหัวใจยิ่งใหญ่กว่าตึกทั้งเมือง หัวใจที่ไม่เคยล้ม แม้จะเคยถูกทิ้ง เย็นวันหนึ่ง หลังเลิกเรียน ณัฐพลเดินกลับบ้านพร้อมกลุ่มเพื่อนใหม่ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่เพราะการบ้านง่าย แต่เพราะหัวใจของเขาไม่หนักอีกต่อไป หน้าบ้านไม้หลังเดิม วินัยนั่งรดน้ำต้นไม้ ต้นมะลิที่ปลูกไว้ริมรั้วเริ่มมีดอกขาว ดอกแรกเพิ่งบานวันนี้ เด็กชายวางกระเป๋า ก่อนจะวิ่งไปหาพ่อ และหยิบดอกมะลิส่งให้ ของขวัญวันพ่อครับ วินัยรับไว้เงียบ หาหะ เขาไม่พูดอะไร เพียงยิ้มและโน้มตัวลงกอดลูกไว้แน่น ภาพนั้น ช่างเรียบง่าย แต่สำหรับชายคนหนึ่งที่เคยหลงทาง มันมีค่ามากกว่ารางวัลใดๆที่เคยได้รับ ยายออกมานั่งเฝ้าดูอยู่ที่ชานบ้าน ดวงตาของเธอเปี่ยมไปด้วยความสุข เสียงหัวเราะของสองพ่อลูก คือยารักษาหัวใจของหญิงชราได้ดีที่สุด ค่ำนั้น ทั้งสามคนนั่งกินข้าวด้วยกันเหมือนเดิม กับข้าวไม่หรูหรา ไม่มีเครื่องปรุงแพง แต่ทุกคำเต็มไปด้วยความรัก ก่อนนอน ณัฐพลเขียนการบ้านเงียบ หาหะ วินัยนั่งข้างๆช่วยตรวจคำผิด บางคำสะกดไม่ถูก บางประโยคยังวกวน แต่ไม่มีคำไหนผิดพลาดเท่าชีวิตของวินัยในอดีตอีกแล้ว คืนสุดท้ายของเรื่องนี้ ไม่มีเหตุการณ์น่าตกใจ ไม่มีน้ำตา มีเพียงแสงไฟจากหลอดเล็กๆริมหน้าต่าง ที่ส่องให้เห็นเงาของพ่อลูกและยาย อยู่ด้วยกันในบ้านเล็ก หาหะ ที่เต็มไปด้วยความรักและการให้อภัย เรื่องราวของเด็กชายในไซต์ก่อสร้าง อาจเป็นเพียงหนึ่งในล้านเรื่อง แต่สำหรับคนที่เคยทอดทิ้งและได้กลับมา มันคือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสแก้ไขอดีต แต่ถ้าได้รับโอกาสนั้น จงใช้มันด้วยหัวใจทั้งหมดที่เหลืออยู่ เพราะบางครั้ง สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ความสำเร็จ แต่คือการไม่ปล่อยให้คนที่เรารักต้องเติบโตอย่างโดดเดี่ยว และสำหรับวินัย เขาอาจไม่ได้เป็นพ่อที่ดีที่สุด แต่เขาเลือกจะเป็นพ่อ ที่อยู่ทุกครั้งที่ลูกหันกลับมา